สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาน้องไก่นิดนึงมาให้อาหารเขาเนาะ ก็พาชม ต้นแอปเปิ้ลกำลังเป็นลูกเล็ก ดกต้นนี้ดกดกดกทุกปีต้นนี้ แอปเปิ้ลต้นนี้ดกทุกปี แต่ว่าเขายังเขียวเนาะมันก็เลยมองไม่ค่อยจะเห็น แอปเปิ้ล พาเลาะแป๊บหนึ่ง ต้นนี้ดกทุกปี สวนนี้ก็จะได้ตัดหญ้าอีกแล้ว ตัดไป รอบหนึ่งแล้ว ต้นนี้ปีนี้ไม่ค่อยมีอยู่แต่ว่าก็ไม่เยอะ ต้นนี้ นะ ลูกเขา ลูกแอปเปิล อากาศมืดครึ้มอีกแล้ว ไม่มีแดด ไม่มีฝน แต่ก็ไม่ ไอเนี่ย ไก่ก็ตาม เขาไม่ค่อยออกหากินนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร กินอาหารเขาก็เสร็จเลยเขาไม่ค่อยออกหากิน ประมาณนี้เลย ตาม อาหารนะเยอะแยะแต่ไม่ค่อยกินไม่ค่อยออกหากิน ตามอยู่นั่นแหละ ก็พาชมสวนแอปเปิล สวนแอปเปิลนี่นะถ้าเราแบบตัดแต่งเขาจะ ลูกเขาจะสวยลูกสวยแล้วก็ ลูกสวยแล้วก็ ไอ้นี่ดี ก็ประมาณนี้ ดูสาลี่ สาลี่ต้นนี้ สาลี่ก็ เนี่ยต้นนี้จะตายไม่ตายแหล่แล้วเนี่ยต้นนี้ดูดิ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดแต่งไง มันต้องตัดแต่งให้เขาขึ้นใหม่เนาะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ทำ ไม่ได้ตัดแต่งเขามันก็เลย เป็นอะไรที่ ไม่สวยดู นี่สาลี่นะ ต้นนี้มี3 สายพันธุ์นะ เขา จะเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่เสียบยอดสิ จะเรียกอะไรนี่เป็นพันหนึ่งนะเนี่ย นี่เป็นพันหนึ่ง และข้างบนนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งเนี่ย ดูลูกเขา มันจะแตกต่างกัน เป็นอีกพันหนึ่ง นะ ข้างล่าง นะ จะเป็นคนละพันธุ์กัน แล้วข้างบนเนี่ย จะเป็นลูกสีเขียวๆอ่อนๆลูกใสๆพวกนี้จะเป็นลูกเรียวๆนี่ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผิวหยาบๆสีน้ำตาล เนี่ย มันไม่ได้ตัดแต่งถ้าตัดแต่งเขา มันจะทำให้เขาลูกใหญ่ลูกโตนี่ไม่ได้ทำ มันก็เลยประมาณนี้ มันต้องตัดแต่งเขาออก เลาะดู ฝั่งนี้เป็นสาลี่นะ เลาะสวน เลาะสวน เนี่ยเห็นไหมลูกเขา สาลี่ อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ดูไก่เขาตามเรานะ เขาตามเรามา มันประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะ ที่เราเดินมาเขาก็ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆ ประมาณนี้เลย แฟนเขาเรียกไก่ ต้นนี้ดก ดกนะเนี่ยดูดิ ดกดกทุกปีเหมือนกันต้นนี้ดู ตัวนี้เป็นสาลี่สาลี่ ตัวนี้กินอร่อย กินอร่อย ผิว บางๆเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจค่ะพาเลาะสวนพาชมสวน แอปเปิ้ลวันนี้ นี่เลยจ้านี่สาลี่นะคะ บ๊ายบาย